สวัสดีครับ สวัสดีครับเท่าแก
สวัสดีครับผม
เสี่ยเชิญ โอ้
สวัสดีครับ
ทำอะไรทำอะไรเนี่ย ฮะ
อ่ะกินน้ำ
กินน้ำ
น้ำเย็นๆก่อน
วันนี้มาดูงานครับทีมงานเสี่ยเชิญ รายงานใหญ่แท้ ฮะ โอ้โห อันนี้ที่พักใช่ไหม
บังแดดกินข้าวเฉย
โอ้ นั่งดูรถสบายใจแล้วนะเจ๊เนี่ย อู้ดู งานใหญ่เลยครับ วิ่งขี้ต้มหมดนี่
ต้ม
อืม
ต้มก็ซื้อแล้ว ทิ้งประมาณสองไร่ยังไม่ได้ขนมาให้เขาเลย
อ๋อเขาซื้อขี้ตมแล้ว
ที่ต้ม
เออเอา
ที่ต้มไม่ดัง
หนืดหรือไงนั่นน่ะ ทำไมมันขึ้นคดเคี้ยวเคี้ยวคด ขึ้นตรงๆไม่ได้ใช่ไหม อ๋อ โอ้ ทำไมเสียงเปลี่ยนไปคันนี้ ทำท่อใหม่เหรอ เสียงมันเปลี่ยนเปลี่ยนไปน่ะ โอ้ไงกรุ๊บเลยครับอืมเอา นี่ เสียงแปลกๆอะโรโบคอปคันนี้ อ้าวเฮ้ย โอ้ตีวง โอ้ตีวงกว้างเลย ไป เสียเชิญบอกเหนื่อยจะซ่อม เปลี่ยนเป็นร้อยเก้าห้าไปเลย หก เค อี เฮ้ยเออหก เค อี โอ้ โอ้สับสองเลย เออ อ๋อไปอีกทางหนึ่ง โอ้โห งานใหญ่เอาเรื่องเลย ไป ไปชมเจ้าซานี่กันหน่อยครับ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี Super เอ ซี อี คันนี้รถเสียเชิญครับเป็นไทยแล้วนะครับหมดงวดแล้ว ตั้งแต่ออกมายังไม่ได้ซ่อมเลยนะ นี่ครับ ตัว Super เอ ซี นี่มันทนนะ มันน่าจะทนกว่ารุ่นอื่นอ่ะ อ๋อ โอ้โอ้ โอ้ ทรมานแหนบเลยครับ มาดมาไวเว้ยแสดงว่าวิ่งใกล้ๆครับ นี่เสียงแปลกๆเห็นไหม น่าจะหัวฉีดนะเนี่ย หก เอช เค เสียเชิญบอกถ้าหมดงวดจะเปลี่ยนเป็นปั๊มสายนะครับ <laughs> เขามันเร็วไม่จบ พูดตรงๆนะคอมมันเร็วมันมันทำยากนะ มันมันต้องไล่ทีละจุดทีละจุดนะครับ รถดินมันต้องเน้นปั๊มสายอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าพวกรถล่องก็ คอมมันเร็วได้นะครับ จะประหยัดรถล่องคอมมันเร็วจะประหยัดกว่า โอ้ย โอ้ มา โอ้โห รถเยอะรถเยอะ นี่เดี๋ยววิ่งขี้ตมนี่มันเลยครับงานนี้ ว่าจะให้เจ้านมเย็นมาวิ่งก็บอกว่าน่าจะรถเยอะแล้วแหละนะ โอ้ เฟสสาม อันนี้เป็นโครงการดินแลกน้ำครับ สบายเลยครับ ได้ดินฟรีนะครับแล้วก็ รัฐบาลไม่ต้อง เสียเงินนะเออ โครงการแบบนี้ดีเลยครับ ผู้ประกอบการอย่างเราจะได้มีงานทำ ไม่ต้องไปซื้อดินครับ หาแต่งาน บอย มา ร้อยเก้าห้า สีตักรู้เรื่อง กี่รวมแล้วนะ น่าจะสลักเดิมบูทเดิมนะ อ้าวโอ้โหคันนี้จัดหนักเลยครับ คันนี้ถ่ายครั้งแรกรู้สึกจะเป็นงานคิวที่ประโคนชัย งานเจ็ดแสนคิว โอ้ รอดไม่รอดโอ้โห สบายสบายครับ มา นี่แรงม้าเท่ากัน ร้อยเก้าห้า ทุกวันนี้ซานี่ก็ออกร้อยสี่สิบมาแล้วนะ แต่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะโซนนี้ ไป แข็งอยู่แข็งอยู่ โอ้โอ้ย เออเอาท่านี้ใช่ไหม <coughs> ไป อ๋อมีแถมมีแถม เน่ รอดไหมเออได้อยู่ สองสี่เนาะ โอเคนะคลิปนี้ก็ bye bye กับคันนี้แล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ดูแลรักษารถกันดีๆนะพี่น้อง ใครที่มีรถนะครับ เพราะว่า เสียที่หนึ่งก็ หมดเยอะพอสมควรครับ วิ่งงานไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรอกไอ้ ซ่อมน่ะแพง แต่วิ่งงานในวิ่งงานราคาถูกซ่อมแพง มันไม่คุ้มกันเลย ไป เจอกันใหม่ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม เวียงขี้ตมต่อ หาปลาไหล อู้ขี้ตมอย่างหนาเลยดูดิ อู้ มีปลาไหลเปล่า โอ้ยไม่มีเลยอ่ะ ก็น่าจะเอาไปกินหมดแล้วเนี่ย